นี่คุณกำลังอยู่ในเกม Mini World map ฝึกบินโดรนของพี่อาร์ตล็อกนะครับ ซึ่ง พอผมลงมาใช่ปะ แล้วมันกลับ bug เว้ย เนี่ย bug ขี้เกียจออกเกมครับเปิดห้องเลย แบบเก่าได้ไม่มีใครเล่นหรอก โอเค โอเค ยิ่ง bug กว่าเดิมอีก ยิ่ง bug กว่าเดิมอีกครับเมื่อกี้ ยิ่ง bug กว่าเดิม และในคลิปนี้ถ้า ใครมาดู ขอให้พี่บอยหายดีแล้วผมก็บั๊กอย่างนี้อีกแล้ว จรวดมินิขยายร่างครับ ขยายร่าง เก็บเหรียญไปวันๆ เหรียญพวกนี้เหรอ เก็บยังไงอ่ะ คือเก็บยังไง เราเล่นไม่เป็น คือเก็บเหรียญยังไง เก็บเหรียญยังไงก่อนเถอะ บินโดรนก็บินยาก โอ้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 ตาย โดนระเบิดตาย เอาเหรียญมา แล้ว ถ่ายรูปได้ด้วย เกมดีครับ อัดคลิปได้ด้วย โอ้โห โอ้โห เล่นไปเล่นมาผมว่าสนุกละ อ๋อ คือเราห้ามโดน กำแพงเว้ยทุกคน กับเวลาตอนตกจากที่สูงเราต้องตาย ผมเบื่อตรงนี้เลยแหละ เชิญเพื่อนมาเล่นดีกว่า เล่นคนเดียวเบื่อ แล้วใครวะเนี่ย ใครวะ ไอ้พลอย ไอ้พลอย โอ้ซื้ออะไรมา ซื้ออะไรไม่ได้ครับ ก็ทำใจเนาะ ก็ มันซื้ออะไรไม่ได้อะ โอเค เดินทั้งวัน ไม่ละ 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 มาอัดคลิป อัดคลิป คลิป ไปเชิญเพื่อน เชิญเพื่อน เพื่อน เผื่อคนอื่นเข้า เอ้า ที่ไม่ใช่เพื่อน ใช่เพื่อน เฮ้ย รอลึนำหน้า โอเคครับ แค่นั้นแหละพลอย หมดความสุข ออกไปซะดี เออ <laughs> ในที่สุดพี่เขาก็ติดตามผมพี่ม.2 นะ ไง เค เยไปไหนก็ไปไปชิวๆ โอเคมันออกไปแล้ว thank you ครับพี่ <coughs> บินชนกำแพงแน่ บินตายเฮ้ยแบบนี้ก็สนุกนะ I have speed runner คลิกไป ไคโด เอ้ยเก็บตาย เอาเหรียญ เก็บเหรียญยังไง นี่ไง โอเคขี้เกียจเล่นแล้ว เล่นไปก็ไม่มีอะไรแค่เก็บเหรียญชิวๆเองครับ ก็เนาะมันไม่มีอะไรอ่ะ ก็แค่เก็บเหรียญเล่นๆน่ะนั่นแหละ